สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับมาบ้านยายน้อยนะครับผม พามาฟังพามาชมน้ำกันนะครับ นกมาฮ้องบอกหรือยังนะครับงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับยายน้อยให้ต้องงวดแล้วครับผม นะครับ เอา จังเข้าไปฟังยายน้อยน้ำกัน นะครับ ว่านกฮ้องบอกไปหรือจังใดพอดี
บ่เขาเว้านอกพวกเจ้าอยู่
นะครับ ไปหาเพิ่นอยู่ร้านนะครับเพิ่นเข้ามาบ้าน <laughs> เอานะครับท่านผู้ชมเข้าไปชมเข้าไปฟังน้ำกัน
ยังมีผู้ติดตามอยู่บ่เนาะ
<laughs>
เลขพวกเขายังมีผู้อยากได้อยู่บ่
เออเอางวดเข้างวดเว้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เอาซุ้มแล้วก็เป็นปอบเท่านั้นที่
ครับ เข้าสู่งวดหลายๆเขาเจ้าก็จะว่ายายน้อยเป็นปอบ <laughs> เอานี่ละเขาเนี่ยเขาเนี่ยหลุดเนี่ย
มันยังคิดฮอดที่
พอเขาเจ้าเพิ่นจังคิดฮอดเออ
จ้าสวัสดีจ้าเอฟ
เออ
ซี ทุกคน
สวัสดีค่ะแม่หน่อย
แม่หมูบ่าวเฒ่าจ้าสวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีครับยายน้อย
เอาพวกนึงก็ออกไปล้านแล้วล่ะ
บ่
ก็ท่อน้ำรุดร้านไปบอกว่าท่อน้ำรุดก็เลยพอดีน้ำประปามันสิปิดช่วงสิบโมงเก้าโมงสิบโมงแม่นบ่
อืม สิบ สิบโมงเช้าปิดอืม
เออก็เลยปิดเดี๋ยวหน่อยเลยเขามาเฮ็ด
อ่า
มันพุ่นเมื่อวานนี่เลยฮอดสี่แยกพุ่น
<laughs> เลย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 
เลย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 
น้ำน้ำประปา
อืม
อืม
บัดนี้ก็เลยว่าเขาไม่เฮ็ดก็น่าส่วงเลยส่วนบักน้อยมาดึงให้
อ่า อ่า
วันยามเฮา
เอาอันอันนี้คือบ่ค่อยเห็นเพิ่นร้านอันนี้ร้านบ่
บ่แม่นหลานดอกลูกเด็กน้อยที่
อยู่ร้านวะเออ
เอ่ออยู่ร้านที่มาเขาบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้น้องมันไข้เมื่อวานก็พาเด็กน้อยไปหาหมอแม่
เอาไข่มันมาไป
เอฟซี
อืมอืม
แต่เรียนโตเรียนตน
ไผล่ะเป็นไข่อีก
ไข้ น้องพาวน้องเพิ่นนี่ล่ะ
เออ
อันมาอยู่ร้านสองมื้อสามมื้อแล้วให้มาอยู่นำเรียนตนแก่ปัญหามันไข้เกิดแฮงหาเขาซักจังซี่นะ
อ่าอ่า
เอฟ
อืม
ซี
อืม
เลยดูแลว่าแม่นลูกว่าแม่นญาติพี่น้องดอกดูแลซื่อเหลียตน
อ่าอืม
เจ้าหน่อยเป็นคนเหลียตนคน
อืม
บัดนี้เมื่อวานก็เลยพาไปหาหมออยู่ดีๆแม่บ่าวเฒ่า
อืม อืม
หน้ามันเป็นตุ่มเต็มตัวมันนึง
เอา อืม
ตอนแรกหมอตุ่มว่าเป็นไข้เลือดออกหมอว่าเป็นไข้เลือดออกยายน้อยก็อุยตายไข้เลือดออกไปนอนโรงพยาบาลไผสิไปเฝ้าน้อยยายน้อยว่าจังซี่ล่ะ
อืม อืม
เอฟซี
เอาพ่อแม่เขาบ่มีบ่
พ่อแม่เขาเลิกกัน
อ
อยู่กับพ่อตู้อายุแปดสิบปีพ่อตู้กับพ่อตู้หูหนวก
ืม อืม อื ม เออ
ก็อยู่กับอ้ายผู้นี้ล่ะอ้ายผู้นี้ล่ะหาสู่กินกับ
เดี๋ยวว่ากันอ่า อืมโอ
พ่อพ่อ้ พ่อของแม่เพิ่นน่ะนะ
อืมอ๋อได้บุญยายหน่อยได้บุญบุญหนุนนำอืมเฮ็ดซ้ำเฮ็ดได้เนาะยายหน่อยเนาะ
เออเฮ็ดเอาไปจังซั่นล่ะเอฟซี ถ้าเฮ็ดซ้ำเฮ็ดได้เล็กๆน้อยๆมื้อนั้นก็พาไปขอไฟฟ้า
อืม อืม เออไฟบ่มี
ไฟบ่มี
เออโอ้
ยายน้อยรับผิดชอบล่ะ เอฟ ซี บ่ได้เลียโตนผู้ละห้าบาทสิบบาทได้เสียค่าไฟซอยมัน
เออ
เพราะว่าบ่ได้ใช้หลายดอกเด็กน้อยมันใช้ไฟ แค่แค่กลางคืนแล้วก็เปิด สองสาม ชั่วโมงสิมันก็ปิดเด็กน้อยนะบ่เกินร้อยห้าสิบ
เออ เออ อืม
ก็พอออกให้มันได้อยู่ดอกซ้ำนี่บ่เหลือบางกว่าแรงจังซี่นะ
อืม เนาะยายหน่อยอืม
หามีผู้ใจบุญเพราะว่าเป็นทุนการศึกษาเสียผ้านักเรียนอิหยังก็ได้เด้อ
เออ
เอฟ ซีเด้อใกล้เปิดเทอมนะ
เออ โอ้
ผ่านบ่าวเฒ่าก็ได้บ่ต้อง
อืม
เออ
มาหายายน้อยดอก
เออ อ่าผู้ใดมีเสื้อผ้า
อ่าเออหาผู้ใดมีแบบว่าเสื้อผ้านักเรียนน่ะ
เสื้อผ้านักเรียนเอาเด็กน้อยเด็กน้อยรุ่นนี้นี่อ่ะรุ่นเพิ่นรุ่นนี้
เออเสื้อ รุ่นรุ่นนี้กับน้องเพิ่นสิผอมๆแหมเอฟ
เออรุ่นนี้เออ
ซี
นี่แหละครับผม
ผู้ใดที่ว่าเออข่อยบ่ใช้แล้วจังซี่แหมเอฟ
เสื้อผ้าทรงอืมอืม
ซี
อืม
ใครก็เฮาเอาถิ่มซื่อๆ
เพิ่นอยู่ปอใดแม่น้อย
อืม
แม่น้อยเพิ่นอยู่ปอใดเนี่ย
ปอได้ครับ
ปหก
ปหกปหกบ่ลูกอยู่ปหกแล้ว
น้องอยู่ปสามน้องพาวอยู่ปสอง
เมื่อนี้เมื่อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูก
น้องสาวเพิ่นอยู่ปสอง
น้องไข่ก็บอกเพิ่น
น้องไข่น้องไข่เอาพี่น้องนะครับเนาะนี่แหละครับ
เพิ่นเพิ่นก็เลยอยู่โรงเรียน
เพิ่นมาอยู่นักเรียนอยู่กับน้องน้องอันนั้นอยู่ร้านยายน้อยอีใส่เสื้อสีชมพูนั่นเด้
มันเลยหยุดโรงเรียน เอา
โอ้
<laughs> อ่าผู้ผู้ใดมี
ใส่เสื้อสีชมพูใส่อันนั้น
ค่ะ
เสื้อผ้า
เออเสื้อผ้านักเรียนที่แบบว่ายังสภาพดีไหมจังซี่นะ
อ่า อืม เนาะ
เออ
พอใส่
อยากจะ
เออ
อยากจะให้น้องมาใส่ต่อ
เอออยากเออใส่ตองสินะ
อ่า ผู้ชายกับมีผู้ชายกับผู้หญิงบ่
เป็นผู้ชายกับผู้หญิง
รุ่นนี้อ่ะท่านผู้ชม
รุ่นนี้อ้ายเพิ่นสิอยากอ้วนจักหน่อยน้องเพิ่นสิผอมเนาะบ่าวเฒ่า
อ่า อยาก อ่านะครับเนาะอยากอยากจะส่งมากกับ
น้องพาว
add ไลน์บ่าวเฒ่ามากก็ได้
เออ
นะครับเนาะศูนย์หกสาม
เป็นรองเท้านักเรียนสีดำน่ะ
ศูนย์หกสามสองสี่แปดเก้าหกเก้าห้าพี่น้อง
เพิ่นก็เอา ไปกายยายน้อยก็ซื้อให้
อืม
จ้ะ
เออยายน้อยก็ซื้อให้
หาผู้ใดอยากอ่าเสียผ้ามีเสียผ้า
เออเสื้อผ้ารองเท้านักเรียนที่สามารถที่ว่าใส่ได้น่ะเอฟ
อืมอืม
ซีฝากมาโลด add ไลน์มาหาบ่าวเฒ่าเฮาก็ได้บุญกุศลของเฮาดิ
อืม อ่า อืม
ดีก็เฮาเอาไปถิ่มกับเอาไป
ผู้ผู้น้องเพิ่นจักปีค่ะ
ผู้นั้นน้องพาวเก้าปีบ่หำ แปดปี
แปดปีบ่ลูก
แปดปีอยู่ปสอง
เออเพิ่นสิเพิ่นเป็นคนผอมปสอง
เออเออ
ค่ะผู้น้องอยู่ปสองผู้อ้ายอยู่ป
ขึ้นปสอง
เออ
หก
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ add add ไลน์มาพี่น้องศูนย์หก
นั่น ล่ะยายน้อยก็อุปการะเพิ่นสามสี่คนล่ะ
เออก็อยู่อยู่ร้านน้ำยายน้อย
ยายน้อยนะยายน้อยล่ะ
<laughs> เออแตกบ่พี่น้อง
บ่ถึงว่าเขา
ยายน้อยนี่เด็กเด็กน้อยหลายหรือแตกตึมๆพี่น้องเออ
เออเพราะว่าบ่เว้าถึงว่าเขาบ่ได้มาสร้างประโยชน์อิหยังให้เฮาดอกว่าความเหลือโตนของเฮาก็เลยให้เขากินเขาหยังจังซี้นะเจ้าของ
เออ
พอได้อยากได้กิน
บ่ได้ว่าเออกูสิรวย
อืมอืม
จนเงินเหลือใช้สิเจ้าเอาเด็กน้อย
อืม อืม
อิหยังมาเลี้ยงจังซี้ก็บ่แม่นจังแต่ว่าเจ้าของมีพอได้กิน
เอานะพี่น้องนะหาผู้ใดมีเสื้อผ้านะครับ
ก็แบ่งเขาจังซี้นะ
จ้าแม่น้อย
เอฟ ซี
อืม
อันไหนแซ่บๆก็แบ่งเขากินสู่กินเหลือโตนเขานะ
นี่ครับเด็กกัดนี่แหละครับก็ประมาณนี้นะครับโตเพิ่นประมาณนี้น้องเพิ่นนะครับเนาะเสื้อผ้าเพิ่นก็มีน้องสาวอีกผู้หนึงนะครับหาอยากเสื้อผ้าบ่ได้ใส่หาอยาก
อืม
จะ
ส่งมา
จ้า
ได้พาไปโรงเรียน
จ้า
ก็ add ไลน์บ่าวเถามาศูนย์
น้องสบาย
เพิ่นเออเพิ่นก็พาน้องไปโรงเรียน
ดูแลน้อง ค่ะ
อ่าศูนย์หกสามสองสี่แปดเก้าหกเก้าห้าพี่น้อง
คันน้องบ่ไปจั่งซี้เลาก็บ่ไปจั่งซี้คันไปก็ไปพี่กับน้องย่างไปบ่มีจักรยานดอกเพิ่นสิย่างไปกลับประมาณสองโลเนาะ
อ่า หามี เสื้อผ้า เสื้อผ้ารองเท้ามา
จากจากเรือนยายน้อยไปโรงเรียนไปกลับสิสองโลเนาะแม่แหม่มเนาะ
อืม
จ้าประมาณนี้แหละ
นั่นล่ะประมาณสองโลนี่ล่ะเพิ่นสิย่างไปเอาเพิ่นบ่มีจักรยานดอกแต่กี้มีอยู่
เพิ่นก็ย่างไปเอา
อืม
บัดนี้ มันก็เก่าเนาะ
มันก็พัง
เออ
เออบัดนี้
ไปตามกาลเวลา
ตามกาลเวลาผู้ลางคนก็ว่าบ่มีนี่ดีแล้วคันมีพาน้องไปไกลก็แม่นความของเขาเจ้า
เออ เออ เออเอาหามี
เออ
เสื้อผ้านะครับรองเท้า
อ่า จ้า
อ่า add ไลน์ศูนย์หกสามสองสี่แปดเก้าหกเก้าห้า
เอาบัดนี้มาเข้าเรื่องของเฮาเด้อบัดนี้
อืม
ยายน้อยก็ฝันฝันดีอยู่ดอก เอฟ ซีฝันดี
อืม อืม
แต่ว่ามื้อเช้านี้นกก็มาฮ้องมาฮ้องแล้วฮ้องสัตว์คัก
อ่า อืม
ฮ้องนั่งฟังจนจนเบี้ยพุ่นล่ะ
อ่า อ่า
ค่ะ
เพิ่นฮ้องสามสี่เที่ยพุ่นเด้
อืม
เพิ่นฮ้องสามสี่เที่ยแต่ว่าเพิ่นสิมาฮ้องคู่กันเพราะว่ามันบ่มีนกกระจอกอิหยังมาบินผ่านเพราะว่ามันหนาวแม่นบ่
อืม ครับ
เพิ่นมาเพิ่นก็มาอยู่นี่ล่ะยายน้อยก็ล้างถ้วยล้างบวงอยู่ยายน้อยก็ฟัง
อืม
เพิ่นมาฮ้องตัวนั้นสิมาฮ้องเจ็ดเจ็ดตัวนั้นสิสี่ฮ้องรัดกันเลย
อืมอืม
เจ็ดเจ็ด สี่เพิ่นฮ้องรัดกันจั่งซี้เลย
อืม อืม
ฮ้องสี่นี่อยู่สี่เที่ยผู้ฮ้องเจ็ดก็สิฮ้องอยู่สี่เที่ย
อืม
บ่ฮ้องสามเที่ยคือเก่า
เจ็บเจ็บจากไหนห้อง
ตัวนั้นสี่ตัวนั้นว่าตัวนี้เจ็ดเจ็ดสี่
อืมอืม ไอ้เพิ่นห้องเจ็บเพิ่นห้องจักเทีย
ฮ้องเจ็ดเป็นระยะที่ เอฟ ซี เจ็ด เจ็ดตัวนั้นสี่
อืม อืม
เจ็ดเจ็ดตัวนั้นสี่
อืม
ก็เข้ากับเลขอันนี้แม่น้อยพอดีเนาะเลข
อ้าวก็คือเขา
เออ
ฝันเนาะ
กับเลขอ่า
มันมาเข้ากันเลยแหม
ค่ะ
อ
เอฟ ซี
ื
ค่ะ
ม
ก็ซื้อทิมไว้ก็บ่เสียหายจ้ะเจ็ดกับหนึ่งนี่ก็คือเป็นเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันนี่
เอา
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชม
อืมแต่ว่าเพิ่นมาฮ้องและล่ะสามตัว
ของเยอะหน่อยกับของเยอะหน่อยกับเจ็ดหนึ่งสี่
เออ
นะครับหนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดเอ้าถ้านกเพิ่นห้องกับเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดสี่ในนี่ก็มีอยู่แล้วกับถ้าตัดอีกตัวคือเจ็ด
เออ เออ เออ
ขาเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็มีแล้วอยู่นี่คันตีเจ็ดเป็นหนึ่งมันบ่
เออเออ เออ
อืม
แต่ก็ตีเจ็ดเจ็ดให้เพิ่นนำแหน่
อันนี้ของน้องเนาะ เออ
หามันมาเจ็ดเจ็ดมันบ่แน่เด้อเนาะแม่นบ่
อ่า น้องหมูอ้วนนะครับอันนี้น้องหมูอ้วน
มาฮ้องมื้อเช้านี่แม่นบ่ค่ะแม่น้อย
ฮ้องมื้อเช้านี่ล่ะมื้อนั้นก็สิบ่บอกว่าเออฟังมันแน่ใจกัน
อืม
อืม
บัดยายน้อยมานั่งฟังบ้าว่าซั่นยายน้อยว่า
อืม ครับ
เพิ่นคือฮ้องจั่งซี้ยายน้อยนั่งก็ล้างถ้วยไปนำล่ะ เอฟ ซี
อืม
ล้างถ้วยไปโดนเติบยายน้อยวางถ้วยไว้ได้ยินฮ้องเจ็ด เจ็ด สี่ตัวนั้นฮ้องรับเลย
อ้าว ยายหน่อย ฝันยำบ่เพิ่นมาบอกมาหยังอีกบ่
อันเพิ่นเพิ่นก็ฝันอยู่ว่า คันเว้าไปหลายเพิ่นว่าจั่งซี้คันเว้าไปหลายก็สิบอกไปหลายตัวบอกเอาโลดหนึ่งกับศูนย์กับเจ็ดมันสิมานำกันให้ซื้อเอา
อืม อืมอืม อืม อืม
ศูนย์สี่คันซื้อขึ้นคือว่าเด็กน้อยขึ้นเป็นศูนย์ห้าเด้บ่าวเฒ่าข้อยว่า
อืมอืม
เด็กน้อยขึ้นหลังท่อ
อืม
มามาเนาะมาซื้อแล้วมาคิดเบิ่งแหม เอฟ ซี
อืม
เด็กน้อยมันขึ้นหลังท่อเลขต้องขึ้นตัวหนึ่งเด้ความคิดความคิดยายน้อยดอก
อืม อืม
ยายน้อยว่าแต่ว่าในความฝันนั้นยายน้อยมันบ่ได้ศูนย์ยายน้อยก็บ่ได้ศูนย์ให้เด็กน้อยเด็กน้อยก็บ่ได้ศูนย์มันแล่นเล่นซื่อๆของมันมันม่วน
อืม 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 อืม
มันม่วนน่ะนะม่วนแล่นไปแล่นมาท่อน่ะก็เป็นสี่เหลี่ยมเด็กน้อยน่ะก็เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งสี่บัดเด็กน้อยมันก็โดดขึ้นเทิงคันเลขขึ้นขึ้นแต้มหนึ่งสิเป็นสิบห้า
ครับ อืม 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 ครับ
ยายน้อยคิดดินี่
อืม
อืม
ยายน้อยคิดแต่ว่าก็แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นผู้ใดเบิ่งล่ะสิ ซื้อสิบห้าก็ซื้อเพราะว่าเพราะว่าเด็กน้อยมานอนคิดเบิ่งแม่บ่าวเฒ่าว่า
อืม อืม
ซื้อเลขแล้ววะเด็กน้อยมันขึ้นเลขมันสิบ่ขึ้นตัวหนึ่งบ่ยายน้อยว่าดิ
อืม
ค่ะ
ยายน้อยคิดว่า
อืม
หั่นล่ะ
อืม
มีเท่านี้ล่ะเลข
แถวนี้นะครับเนาะ
บ่เว้าหลายดอกเว้าหลายมันก็หลายตัว
อืม <laughs> เอาเขียนนกห้องให้นะครับท่านผู้ชม น้องหมูอ้วนตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อนี่ห้าแปดสี่ของน้องหมูอ้วน
อืม เพิ่นก็ยังจำได้อยู่ที่ว่าบอกกัน
อืม
บ่าวเฒ่าแม่แม่ อันมันว่าหมูอ้วนสิถูกเลขถูกตัวแล้วก็ถูกตัวเลขกัน น้องอันหมูอ้วนบอกบ่าวเฒ่านั่นเด้
อืมอืม
เอาคันออกตัวนั้นแม่ก็บ่ถูกตัวแม่บ่ถูกเดี๋ยวหมูอ้วนได้บ่าวเฒ่าให้หนูสิบ่าวเฒ่าสิแบ่งแม่ดอกร้อยหนึ่ง <laughs> หัวกันนี่ เอฟซี
เออ
เว้ากับหลานแล้วก็หัวกัน
เออ อืม เจ็ดสี่เขาก็มีแหละเนาะก็ตัดแค่เจ็ดเจ็ดน้อยเพิ่นเนาะ
เออ โอ้ยห้องคักเด้อ
เป็นบ่ยายหน่อย
ห้องคักคืองวด
ก็ตัดแค่เจ็ดเจ็ดนี่เนาะ
ออกห้องคักคืองวดออกเจ็ดเจ็ดเก้าละอัน
อ่า
เอฟ ซี
เจ็ดสี่ก็มีแล้ว
อืม
ตาสามตัวหางเดียวคือเก่าเจ็ดหนึ่งสี่
อ่าคือเก่า
แต่จะเพิ่มยายหน่อยจะเพิ่มตัวใด
ยายน้อยว่าเขียนสิบห้าให้เพิ่นได้เป็นหยัง
อ่าสิบห้ายายหน่อยว่าขึ้นเด็กน้อยขึ้นทั้งทอ
มันขึ้นทั้งทอน่ะนะขึ้นหลังทอน่ะนะ
เออเอาท่านผู้ชม อ่าอ่า
อืม
กันไว้ซื้อดอก
อืม
พี่น้องยายหน่อยก็ว่าบ่อยากให้ลงหลาย
หนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกันซื้อศูนย์ห้าศูนย์สี่
อืม ศูนย์ห้าศูนย์สี่นำ
เออศูนย์ห้าศูนย์สี่นำจะเขียนหลายๆเถอะ
อ่า เออ
ไอ้แปลเอาโลด
ไปเอา
เออแปลเอา
อืม
เพราะว่าท่อน่ะมันบ่ได้เป็นกลุ่มดิ เอฟ ซี มันเป็นสี่เหลี่ยม
อืม อืม
มันเป็นสี่เหลี่ยม
อืม
บัดเด็กน้อยโดดขึ้นโดดขึ้นหลังท่อ
อืม
เออก็ยายน้อยว่าบ้านเลขสี่มันสิบ่ว่าขึ้นไปมันจะบ่ขึ้นเป็นห้าบ่นะ
อืม อืม
ยายน้อยมานอนคิดเบิ่งคิดว่า
อืม
ก็เลยว่าเออเอาสิบห้านำได้เป็นหยังซั่นดอก
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดสี่เฮาก็มีแล้วนะถ้าตีเจ็ดเป็นหนึ่งก็มีในนี่หมดแล้วพี่น้องตรงกับยายน้อยนกห้องบอกเจ็ดเจ็ดสี่ห้องเจ็ดสองเทียจะบ่เจ็ดสองผู้ใดมักเจ็ดสองก็
เออ อืม เออก็ใส่ไปเลยเพิ่นฮ้องเพราะว่ายังสิมี
ตัดเอา
เอฟ ซี
อืม
เจ็ดเจ็ด
อืม
แล้วก็โดนเติมนกตัวนั้นสี่
อืม
ไปเพิ่นก็ฮ้องเจ็ดเจ็ดตัวนั้นก็สี่
อืม
ห้องรัดกันเลย
อืม
บ่ได้เว้นระยะเลยเพราะตัวนี้ลงปุ๊บตัวนั้นห้องขึ้นเลย
อืม อืม
มันมันก็อยู่โดนเติบห้องแล้วมันบ่บินไปเลยห้องแล้วมันก็สิอันขวดสังกะสีอยู่ข้าวนึงมันจังไป
อืม อืม อืม
มันจังไปแล้วก็เลี้ยวเลยเท่าอยู่นี่เท่าอยู่นี่แต่เท่าหกโมงพุ่น
อ่าเอา ท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอนะครับเนาะถ้าออกตัวนี้ก็เฮตึมแล้วเนาะยายน้อยเนาะเจ็ดหนึ่งสี่เนี่ยเนาะ
เออ มักอยู่ดิ
อ่านะครับบ่าวนกห้องบอกท่านผู้ชมเจ็ดเจ็ดสี่นะครับเพิ่นห้องเจ็ดเจ็ดอีกตัวหนึ่งห้องสี่นะครับตามนี้นะอันนี้
มักซื้อ เออ สีนี่สัตว์เลย
น้องหมูอ้วนนะครับน้องหมูอ้วนนี่ถ้าได้บอกแม่นได้ท่านผู้ชมเด้อห้าแปดสี่ตัวเดียวนะครับเอาสองตัวหนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดไอ้เจ็ดเจ็ดตัดออกจากนกห้องจะเน้นตัวใดอีกได้หน่อยเน้นหนึ่งสี่แล้วเน้นตัวใดอีก
เน้นตัวนั้นแล้วล่องล่องลงมายายหน่อยมักนี่ได้ยินเสียงนกฮ้องแล้วมันจะเอาเฮ
เจ็ดสี่ อ่า อ่าเจ็ดสี่
อ่าตัวร่อง
อ่า
ตัวหนึ่งสี่น่ะ
อ่า
เจ็ดสี่น่ะ
อืมเอานะครับท่านผู้ชมขอบคุณยายน้อยนะยายน้อยคร
จ้าสวัสดีจ้า
ับสวัสดีครับผม
โชค